อีก 10,000 ท่านก็แค่ถึงสรณะนะคะ พระอาทิตย์นั้นเป็นประดุจพระองค์ แสงสว่างแห่งพระอาทิตย์ก็คือพระธรรมที่ทรงประกาศเพื่อเกื้อกูลให้เหล่าสัตว์ อันประกอบด้วยอนุปุพพิกถาสำหรับคฤหัสถ์ทั้งหลาย และอริยสัจสี่เพื่อให้จิตของเขาเหล่านั้นอ่อนโยนพร้อมที่จะ ฟังพระสัทธรรมอันประณีต ซึ่งพระบรมศาสดาผู้สูงสุดเท่านั้นเป็นผู้แสดงในกาลก่อนนะคะ ต่อมาภิกษุทั้งหลายผู้ประเสริฐเหล่านั้น ก็ได้ศึกษา พระสัทธรรมตามคำสอนจากหมู่พระอริยสงฆ์ทั้งหลายค่ะ เราทั้งหลายเมื่อมาถึงในถิ่นอันประเสริฐนี้ จึงได้ถวายความนอบน้อมแด่พระศาสดาผู้สูงสุดที่พระองค์นั้นได้มาเกื้อกูลแด่เขาเหล่านั้น โดยเปลื้องคำปฏิญาณ ที่พระเจ้าพิมพิสารนั้นได้ทูลขอเอาไว้ก่อนการที่พระองค์ได้ตรัสรู้ค่ะ การมาเปลื้องคำปฏิญาณครั้งนี้ทำให้บุคคลที่มากันทั้งหมด 12 นหุตนั้นได้แทงตลอดอริยสัจนะคะ คือเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน 110,000 ท่าน อีก 10,000 นั้นเข้าถึงสรณคมค่ะ เราทั้งหลายได้มาเข้าเฝ้าพระศาสดาผู้สูงสุดด้วยพระธรรมคำสอนอันประกอบด้วยอนุปุพพิกถาเพื่อให้จิตอ่อนโยนเกื้อกูลต่อการที่จะศึกษาพระสัทธรรมอันประเสริฐคืออริยสัจสี่บุคคลเหล่านั้นเข้าถึงวิมุตตายตนะคือแทงตลอดอริยสัจด้วยการฟังพระสัทธรรมด้วยเหตุแห่งการได้บำเพ็ญบารมีมาบริบูรณ์แล้วที่จะฟังพระสัทธรรมนั้นแทงตลอดตามได้วิมุตตายตนะในยุคอดีตนั้นแทงตลอดได้มากที่สุดก็ด้วยการฟังพระสัทธรรมนะคะในที่นี้ก็ 110,000 ท่านได้ตรัสรู้เป็นพระโสดาบันส่วนบุคคลที่แสดงธรรมนั้นเกิดขึ้นน้อยนะคะที่แสดงธรรมแล้วเป็นปัจจัยให้เข้าถึงความประเสริฐ การพิจารณาธรรมะที่ได้ศึกษามาการใคร่ครวญไตร่ตรองเมื่อจดจำแล้วก็นำมาพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองแทงตลอดในอริยสัจได้ และการสาธยายพระสัทธรรมรวมทั้ง การที่เขาเหล่านั้นออกจากฌานสมาบัตินะคะเข้าถึงความประเสริฐของการแทงตลอดอริยสัจโดยการเข้าถึงนามธรรมก่อนตามด้วยรูปธรรมและ เข้าถึงความประเสริฐนั้น โดยเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน คือโสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล และต่อจากนั้นบุคคลทั้งหลายก็เข้าถึงความประเสริฐอันสูงสุด เป็นผู้เที่ยงแก่การตรัสรู้ เราทั้งหลายมาเข้าเฝ้าในถิ่นอันประเสริฐนี้ เพื่อถวายความนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า พระธรรมและหมู่พระอริยสงฆ์ทั้งสิ้น อันเป็นปัจจัยเกื้อกูลให้เรานั้นมีความเพียรพยายาม เพื่อการแทงตลอดในอริยสัจตามบุคคลผู้ประณีตเหล่านั้น ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล้าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว กรามตาบพระบาทพระศาสดา ด้วยเสียงกล้าวพระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ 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 สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ ก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระรัตนตรัย ขอพระรัตนตรัยโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระรัตนตรัยในการต่อไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในสัตว์ 31 ภพภูมิ ขอสัตว์ 31 ภพภูมิโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในสัตว์ 31 ภพภูมิในการต่อไป มหากุศลทั้งสิ้นที่สำเร็จแล้วบริบูรณ์แล้วนี้ จงมีแก่มารดาบิดาญาติสาโลหิตทั้งสิ้น สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีส่วนแห่งมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลัน เจ้าค่ะ ค่ะ